สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของกินเล่นง่ายๆกัน วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นกุ้งป๊อปค่ะ เป็นกุ้งทอดที่เคลือบด้วยเกล็ดขนมปังเอาไปทอดกรอบๆกินเพลินมากแล้วก็ทำง่ายมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีกุ้งค่ะ เราใช้เป็นกุ้งปอกเปลือกผ่ากลางหลังเอาแบบพวกเส้นดำออกเรียบร้อยนะคะ อันนี้ใช้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัม มีเกล็ดขนมปังแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ มีน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันงานะคะ แล้วก็ผงสามเกลอ จริงๆวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราสามารถกำหนดได้เองเลย ในเรื่องของรสชาติบางบ้านก็ไม่อยากให้เด็กๆกินรสจัดเกิน ก็จะอาจจะใส่แค่เกลือนิดหน่อย น้ำตาลนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันอยู่ที่เราเลยนะ จริงๆไม่กำหนดอัตราส่วนใดๆเลย ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากการเอากุ้งเนี่ยนะคะ มาใส่โถปั่น จริงๆถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นนะ สับเอาก็ได้นะคะ แล้วก็หรือใครจะไปตำก็ได้นะ ให้เนื้อมันฟูๆได้หมดเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปตามด้วยผงสามเกลือนะคะ ผงสามเกลือก็เหมือนกันไม่มีเป็นผงก็ใช้เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำมันงาเพิ่มความหอม แต่บางคนไม่ชอบกลิ่นก็ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วก็เครื่องปรุงรสของเราก็จะมีเป็นน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แค่นี้เอง ในตัวกุ้งป๊อปของเราเนี่ยไม่ใส่แป้ง แล้วก็ไม่ใส่แบบพวกผงฟูเบกกิ้งโซดาอะไรอย่างนี้ไม่ใส่เลยนะคะ เป็นแบบสูตรแบบเนื้อกุ้งล้วนนะ บางคนเขาก็จะใส่หมูสับหรือว่ามันหมูอะไรเงี้ยได้หมดแต่เราไม่ใส่นะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปปั่นให้เขาละเอียดเนียนเข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เราปั่นเขาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เขาจะเหมือนแบบเนื้อลูกชิ้น ที่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปั้นเขาออกมาเป็นก้อนกลมๆแล้วนะ เวลาปั้นก็ให้เราเอามือเนี่ยชุบน้ำแล้วก็ปั้น ไม่ต้องกลมมากก็ได้เพื่อนๆ ถ้าเราชุบน้ำเนี่ยมือเราจะไม่ติดตัวกุ้งมันจะไม่ติดมือนะคะ ต่อไปเราจะเอาเขาเนี่ยไปชุบไข่กับเกล็ดขนมปังกันค่ะ นี่นะคะเราจะเอาตัวกุ้งเนี่ยนะมาชุบกับไข่ก่อน แล้วก็เอาไปลงที่เกล็ดขนมปังนะคะ จริงๆแล้วนะใครทำขายก็ใส่ถุงมือก็ได้แต่เนี่ยเราทำกินเองนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำอาหารเนี่ยเราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเกล็ดขนมปังมันแบบมันดูน้อยไปหน่อย แบบดูติดน้อยไปหน่อยก็ชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบก็ได้นะคะ แบบนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเขาไปทอดกันได้เลยค่ะ เราจะตั้งน้ำมันด้วยไฟกลางค่อนไปทางไฟอ่อน ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยเขาจะไหม้ได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วพอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยนะ เราก็จะใส่ ตัว กุ้งป๊อปของเราลงไปเลย เราจะทอดไฟกลางค่อนอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบออกน้ำตาลทองเหลืองทองนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดเพราะว่าเกล็ดขนมปังเนี่ยมันไหม้เร็วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัว กุ้งป๊อปของเราเนี่ยไส้ในมันจะไม่สุกนะ พอตัวกุ้งป๊อปของเราสุกดีสีสวยนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้เราก็ตักขึ้นแล้วก็เอาเขาไปสะเด็ดน้ำมันเตรียมเอาไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของกุ้งป๊อปของเราในวันนี้นะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สามารถทำให้เด็กๆกินเป็นของว่างได้เลยอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาเราทำเองอ่ะตัวกุ้งป๊อปของเราก็ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมพวก สารเสริมต่างๆผงฟูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นกุ้งแบบธรรมชาติเลย ใครจะใส่แบบเติมพวกแบบถั่วลันเตาข้าวโพดลงไปในตัวเนื้อกุ้งป๊อปก็ได้นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ